If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยสัตว์น่ารู้กันค่ะ เอ๊ะ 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 แล้วเด็กๆสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าทำไมไม่เห็นคุณครูบาส คุณครูเบล และคุณครูส้มโอเลย แน่นอนค่ะ คุณครูทั้งสามท่านกำลังรอให้ความรู้เด็กๆอยู่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ สัตว์บก
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูบาสนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์บกคืออะไร อ่าสัตว์บกนะคะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นส่วนมาก หรือว่าทั้งหมดนะคะ มีทั้งสองขาและสี่ขา หรือมากกว่านั้นนะคะ ทั้งนี้ไม่นับรวมมนุษย์นะคะ สัตว์บกเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ที่ใหญ่ๆก็จะมีสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ อาทิเช่น นก เป็ด และไก่นะคะ แล้วก็สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ก็จะมี แมว สุนัข หมู และช้างค่ะ และสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องนะคะ อย่างเช่นจิงโจ้ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องสัตว์ที่น่ารักต่อไปไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
สัตว์น้ำ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูเบลจะมาเล่าเรื่องสัตว์น้ำให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสัตว์น้ำหมายถึงอะไร ถ้าอยากรู้แล้วไปฟังกันเลยค่ะ สัตว์น้ำหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา หมึก แมงกะพรุน และปลาไหลไฟฟ้านะคะ แล้วยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆอีกมากมายที่อาศัยอยู่ในน้ำและใช้ชีวิตอยู่ในน้ำนะคะ
สัตว์เลื้อยคลาน ค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์เลื้อยคลานอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สัตว์เลื้อยคลานนะคะ อาศัยอยู่ที่บนบกและในน้ำค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เด็กๆก็ยังมีสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดที่เวลาอาศัยจะไปอาศัยอยู่ในน้ำ แต่เวลาเขาวางไข่ เขาจะขึ้นมาวางไข่บนบกนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่สัตว์เลื้อยคลานมีอะไรบ้างนะ ไหนมีใครรู้บ้างคะ ถ้ายังไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าสัตว์เลื้อยคลานมีอะไรบ้าง หนึ่ง งู สอง ตุ๊กแก สาม จระเข้ สี่ กิ้งก่า และ ห้า เต่านั่นเองค่ะ เด็กๆคะ มาช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะว่ามีจระเข้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีจระเข้กี่ตัวคะ ห้าตัวนั่นเองค่ะ แล้วงูล่ะคะ มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีกี่ตัวคะ อ่า ถูกต้องค่ะ มีสี่ตัวนั่นเอง เด็กๆคะ เรามานับงูกับจระเข้รวมกันสิคะว่าจะมีกี่ตัว เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีกี่ตัวคะ มีทั้งหมด เก้าตัวนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ปรบมือค่ะ เด็กๆรู้จักสัตว์เลื้อยคลานเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณ KruSomO ก็มีเพลงเต่ามาฝากเด็กๆด้วยค่ะ พร้อมทำท่าทางประกอบนะคะ ไหนใครพร้อมแล้ว ปรบมือดังๆหน่อยค่ะ เต่าเต่าเต เต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่เท้าเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผ เด็กๆ คะ พอเราร้องเพลงเต่าเท่านั้นแหละ เต่าเดินมาเยอะแยะเลยค่ะโอ้ เด็กๆ คะ มาช่วยคุณครูส้มโอนับเต่าหน่อยค่ะ ว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเต่าทั้งหมด เก้าตัวค่ะ เด็กๆ คะเห็นนั่นไหมคะ มีเต่าเดินกลับด้วยค่ะ เอาแล้วมีเต่าเดินกลับกี่ตัวคะ มาช่วยคุณครูส้มโอนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีเต่าเดินกลับทั้งหมดสามตัวค่ะเด็กๆ อ้าว แล้วอย่างนี้เราเหลือเต่าอยู่กี่ตัวคะ มาช่วยคุณครูส้มโอนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีเต่าทั้งหมด หกตัวค่ะที่ยังเหลืออยู่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ความรู้ที่คุณครูทั้งสามท่านนำมาฝากเด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกเด็กๆ อย่าลืมไปหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตนเองด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้พี่แองจี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over.